กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel The Moof นะครับ และนี่ก็คือการสรุปเนื้อเรื่อง Rise of the Tomb Raider ก่อนที่จะไปรับชมกันผมรบกวนกด Subscribe Channel The Moof นะครับ Channel ของเราจะมีสรุปเนื้อเรื่องเกมต่างๆ review เกม แคสเกมออกมาให้คุณผู้ชมได้เสพกันเรื่อยๆ เอาละครับ และนี่คือเรื่องราวของ Rise of the Tomb Raider ครับ ความเดิมจากภาคที่แล้ว ลาร่าได้รอดชีวิตกลับมาจากเกาะลึกลับในดินแดนแห่งสามเหลี่ยมมังกร ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาณาจักรยามาไทย เธอได้พยายามประกาศให้โลกรู้เรื่องพลังเหนือธรรมชาติที่เธอได้ค้นพบมา แต่ก็ถูกสังคมตราหน้านะครับว่าเธอนั้นงมงายเหมือนบิดาของเธอลอร์ดครอฟ แต่เธอก็ยังพยายามที่จะพิสูจน์ตนเองและกู้ศักดิ์ศรีให้ตระกูลครอฟอีกครั้ง โดยการศึกษางานวิจัยทางประวัติศาสตร์ที่บิดาของเธอได้ทำค้างเอาไว้นั่นก็คือเรื่องราวของ The Prophet หรือเทพพยากรณ์ผู้ถือครอง Divine source และผู้สร้างนครที่สาบสูญคีเทชครับ บิดาของเธอนั้นทุ่มเทชีวิตเพื่อตามหา Divine source เพราะเชื่อว่ามันจะเป็นกุญแจที่จะไขความลับของการมีชีวิตอมตะ และสิ่งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล ซึ่งมันทำให้ลาร่าและแอนนาหญิงสาวที่เข้ามาในชีวิตของตระกูลครอฟ และเป็นคนรักของลอร์ดครอฟนั้นเหนื่อยหน่ายใจเป็นอันมาก และในที่สุดนะครับเสียงปืนก็ได้ดังขึ้น ลาร่าเข้าไปเจอพ่อของเธอจมอยู่ในกองเลือด และนั่นก็เป็นจุดจบของลอร์ดครอฟครับ งานวิจัยได้นำเธอไปสู่ซีเรีย ซึ่งเชื่อว่าที่นี่เป็นหลุมฝังศพของ The Prophet เมื่อลาร่าไปถึงหีบฝังศพเธอก็พบว่าภายในหีบนั้นกลับว่างเปล่า มันทำให้เธอแปลกใจอย่างมากครับ และทันใดนั้นเธอก็ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มคนลึกลับที่เรียกตนเองว่า Trinity โดยมีคอนสแตนตินเป็นหัวหน้า แต่ด้วยไหวพริบของเธอทำให้เธอหนีรอดออกมาได้ครับ เบาะแสที่ได้จากซีเรียและการค้นคว้าเพิ่มเติมทำให้เธอรู้ว่าเมืองที่สาบสูญตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาน้ำแข็งในไซบีเรีย ลาร่าและโจนาจึงเดินทางสู่ไซบีเรีย แต่ในระหว่างการเดินทางเกิดอุบัติเหตุทำให้ทั้งสองต้องแยกทางกันครับ ลาร่านั้นต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้ในดินแดนอันหนาวเหน็บนี้ เธอได้เรียนรู้ว่า Trinity ได้ตามเธอมาที่นี่ และกำลังต่อสู้กับกลุ่มคนชนพื้นเมืองที่ปกป้องดินแดนแห่งนี้เอาไว้แต่โชคร้ายยังไม่สิ้นนะครับ เธอถูกทำร้ายจนหมดสติโดยคนของ Trinity และถูกจับตัวมายังห้องขังณสถานกักกันกุลัก เมื่อเธอตื่นขึ้นก็พบว่าแอนนาน้าสาวคนรักของบิดาของเธอก็ถูกจับตัวมาด้วย ลาร่านั้นเสียใจอย่างมากที่แอนนาต้องมาเกี่ยวข้องด้วยต้นเหตุเพราะเธอไม่ยอมล้มเลิกเรื่อง Divine source สักที ทันใดนั้นนะครับ คอนสแตนตินก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและพยายามจะฆ่าแอนนา เพื่อให้ลาร่าบอกความลับของ Divine source แต่ลาร่านั้นไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่านี้ แอนนาจึงบอกให้คอนสแตนตินหยุดครับ และเธอก็ได้เปิดเผยตัวตนว่าแท้จริงแล้วแอนนานั้นเป็นหนึ่งใน Trinity ที่ปลอมตัวตีเนียนเข้ามาในตระกูลครอฟ เพื่อแย่งชิงข้อมูลที่ลอร์ดครอฟได้ศึกษาเอาไว้ แล้วตอนนี้จะรออะไรนะครับ ลาร่าก็ฟิวขาดสิครับ เรียกได้ว่าตัดสัมพันธ์สะบั้น คอนสแตนตินนั้นต้องการจะกำจัดลาร่าเลย แต่ว่าแอนนาได้ห้ามเอาไว้ เพราะคิดว่าลาร่านั้นจะยังมีประโยชน์อยู่ เธอจึงถูกพามาขังที่คุก และนั่นทำให้เธอได้พบกับเจคอบ ชายผู้เป็นหนึ่งในชนเผ่าที่ปกป้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ ลาร่าได้ช่วยเจคอบหลบหนี ส่วนเจคอบนั้นก็สัญญาว่าจะให้ข้อมูลของ Divine Source เป็นการตอบแทน ในขณะที่กำลังหลบหนีนั้น Trinity กำลังเตรียมการยกพลบุกโจมตีหมู่บ้านของเจคอบเพื่อหาข้อมูลของ Divine Source ทั้งสองจึงได้รีบเดินทางไปที่หมู่บ้านและได้เตรียมการตั้งรับครับ ลาร่า เจคอบ และโซเฟีย ลูกสาวของเจคอบได้ร่วมกันปกป้องหมู่บ้านจากการโจมตีอย่างหนักของ Trinity ชาวบ้านนั้นต้องล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่ก็ต้าน Trinity เอาไว้ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งครับ เจคอบนั้นทำตามที่สัญญาเอาไว้ เขาได้เล่าว่า The Prophet ได้นำ Divine Source มาเก็บไว้ที่ดินแดนแห่งนี้ และได้สร้างเมืองคีเทชปกป้องมันไว้ โดยเขาและชาวบ้านคนอื่นๆมีหน้าที่ปกป้องมันจากโลกภายนอก เพราะว่ากันว่าใครที่ได้ครอบครอง Divine Source จะได้พลังอมตะ เจคอบนั้นบอกให้ลาร่าตัดใจ เพราะว่าถึงแม้เธอจะค้นพบ Divine Source ก็ไม่ช่วยให้พ่อเธอกลับคืนมาได้ แต่ลาร่าก็ยังยืนยันนะครับว่าจะไม่ลดละ ไม่ว่าเจคอบจะช่วยหรือไม่ก็ตาม โซเฟียนั้นซาบซึ้งในการช่วยเหลือของลาร่ามาก่อนหน้านี้ เธอจึงได้แนะนำว่า Divine Source นั้นอยู่ภายในเมืองคีเทช และการจะไปยังเมืองคีเทชนั้นจะต้องมี Atlas นะครับ ซึ่งก็คือแผนที่ทางเข้าเมืองคีเทช ปัญหาก็คือ Atlas นั้นถูกเก็บไว้ใต้โบสถ์ใหญ่ภายในหมู่บ้าน แต่ที่นั่นมีพวก Deathless นะครับ หรือพวกที่ไม่ยอมตายเฝ้าอยู่ ลาร่าจึงย้อนกลับไปที่หมู่บ้าน เมื่อไปถึงโบสถ์ก็พบว่าแอนนาได้นำพวก Trinity มายังที่นี่แล้ว และกำลังจะระเบิดทางเข้าลงไป ลาร่าเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าไปจับตัวแอนนาเป็นตัวประกัน และระเบิดทางเข้าตกลงมายังวิหารด้านล่าง สิ่งที่เธอได้พบนั่นก็คือศพเหล่าทหาร Trinity ถูกฆ่าอย่างทารุณ เธอจึงเชื่อว่าสิ่งนี้จะต้องเป็นฝีมือของ Deathless แน่ๆครับ เธอเดินทางเข้าไปด้านในและได้พบกับแอตลาสก่อนที่พวก Trinity จะบุกเข้ามา เธอได้บุกฝ่าเหล่าทหารของ Trinity จนสามารถหนีออกมาได้ในที่สุด ทันใดนั้นโจนาก็ได้ติดต่อมาทางวิทยุสื่อสารและได้บอกว่าเขากับเจคอบรอเธออยู่ที่หอสังเกตการณ์ของหมู่บ้าน ลาร่าจึงได้ตามไปพบและใช้เครื่องมือในหอสังเกตการณ์เปิดแผนที่แอตลาส นั่นทำให้เธอรู้ว่าคิเทชอยู่ใต้ธารน้ำแข็ง และทางเข้าเมืองก็คือทางเข้าที่อยู่ภายในหอสังเกตการณ์ตรงนี้นั่นเองครับ มันยิ่งทำให้เธอรู้ว่าเจคอบนั้นรู้เรื่องนี้มาโดยตลอด แต่แม่งไม่ยอมบอกเธอครับ ยังไม่ทันสิ้นคำพูด Trinity ก็บุกเข้ามาแย่งแอตลาสและพาตัวโจนาไป ลาร่าจึงตัดสินใจตามไปช่วยโจนาที่สถานกักกันกุลักอีกครั้ง เมื่อไปถึงก็พบว่าคอนสแตนตินนั้นกำลังซ้อมและเค้นข้อมูลจากโจนา แต่ในจังหวะที่คอนสแตนตินเผลอโจนาก็แย่งปืนมาได้ แต่เขาก็ฆ่าคนไม่มีอาวุธไม่ลง ทำให้คอนสแตนตินนั้นฉวยโอกาสใช้มีดพกแทงโจนาและหลบหนีไปได้ โจนาที่กำลังจะตายก็ได้กล่าวอำลาลาร่า แต่คนของหมู่บ้านได้บอกว่าหนทางเดียวที่จะช่วยโจนาได้ก็คือพาเขาไปพบกับเจคอบ ลาร่าจึงได้พาโจนากลับมาที่หอสังเกตการณ์ เจคอบได้ทำพิธีบางอย่างสมานแผลของโจนาและช่วยโจนาได้สำเร็จ นั่นทำให้ความลับของเขาถูกเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วเจคอบก็คือ The Prophet ผู้เป็นอมตะนั่นเอง เขาบอกว่า Divine Source คือสิ่งที่เขาได้เจอมานานแสนนาน มันมีพลังมากเกินไปเขาจึงได้สร้างเมืองคีเทชและเหล่าทหารอมตะขึ้นมาเพื่อปกป้องมัน แต่ครั้งที่มองโกรุกรานคีเทช พวกเดสเลสกลับเลือกที่จะทำลายธารน้ำแข็งลงมา ทำให้ประชาชนของเขาล้มตายนับพันคน และเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ผิดมหันต์ เขาจึงเลือกที่จะปิดบังเรื่องนี้เอาไว้และอยู่กับคนของเขาเพื่อปกป้อง Divine Source ไม่ให้ตกไปสู่มือของคนอื่นตั้งแต่นั้นมา จากนั้นลาร่าจึงเดินทางไปเมืองคีเทชที่ตั้งอยู่ใต้ธารน้ำแข็งผ่านทางเส้นทางลับใต้หอสังเกตการณ์ ในขณะเดียวกันนะครับ Trinity ก็กำลังเตรียมการระเบิดธารน้ำแข็งเพื่อลงไปสู่เมืองคีเทชเช่นกัน ลาร่าจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันทั้งเหล่าทหาร Trinity และทหาร Deathless จนในที่สุดเธอก็ได้เผชิญหน้ากับคอนสแตนตินครับ เธอได้เข้าต่อสู้และได้รับชัยชนะในที่สุด จากนั้นเธอได้เข้าไปยังวิหารด้านในเพื่อหา Divine Source เมื่อไปถึงก็พบว่าแอนนานั้นได้ Divine Source มาแล้ว แอนนานั้นป่วยด้วยโรคบางอย่างและกำลังจะตายครับ เธอนั้นหวังพึ่งปาฏิหาริย์จาก Divine Source ลาร่าได้อธิบายกับแอนนาว่าความตายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และให้เธอล้มเลิกความคิดนี้ซะ ทันใดนั้นเหล่า Deathless ก็ได้บุกเข้ามาครับ แอนนาจึงพยายามใช้พลังของ Divine Source แต่มันก็ทำให้เธออ่อนแรงลง เปิดโอกาสให้ลาร่าเข้าไปแย่งชิง Divine Source มาได้ และเธอได้กล่าวขอโทษเจคอบที่ต้องทำแบบนี้ นั่นก็คือเธอตัดสินใจทำลาย Divine Source ลงในที่สุด ทำให้เหล่า Deathless และเจคอบค่อยๆสูญสลายไป ก่อนจากไปเจคอบขอบใจลาร่าที่ได้ปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ และจากโลกนี้ไปอย่างหมดห่วงครับ ลาร่าและแอนนารอดชีวิตกลับมาได้ แต่มีบางคำพูดของแอนนาที่ยังติดอยู่ในใจลาร่านั่นก็คือ อย่าให้คนในตระกูลครอฟต้องเสียสละไปมากกว่านี้เลย ทำให้ลาร่านั้นรู้ว่าแท้จริงแล้วบิดาของเธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่เป็นแอนนาที่ได้รับคำสั่งให้สังหารลอร์ดครอฟ ทันใดนั้นกระสุนปริศนาจากบุคคลลึกลับก็ได้ปลิดชีวิตแอนนาลงในที่สุด เอาละครับ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องโดยรวมของ Rise of the Tomb Raider การผจญภัยนั้นยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับ Trinity เป็นใคร ต้องการอะไรกันแน่ คงต้องติดตามการผจญภัยครั้งใหม่ของ Lara Croft ภาคต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมที่สงสัยอะไรตรงไหนก็โพสต์ถามไว้ได้ หรืออยากให้ The Moof สรุปเนื้อเรื่องอะไร หรือหาข้อมูลอะไรมาให้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ